สวัสดีครับ เก็บกลับเหมือนเดิมครับเช้านี้ สายแล้วครับ ตื่นสัก6:30เลยวันนี้ <laughs> นี่ก็จะ7 โมงแล้ว ไปเดี๋ยวไปดูหลังแรกครับ ข้างในนู้นน่ะ เดี๋ยว ไปครับ ดักซ้ำที่เดิมมั่ง ไม่ที่เดิมมั่งนะครับ แต่ก็เน้นที่เดิมจะเยอะแหละ ไม่รู้จะไปหาใส่ตรงไหนครับ เหยื่อวันนี้ก็จะเป็นหอยกลาบ นะ นี่ครับถ้าหอยกาบมาได้ตัว ครั้งที่แล้วใช้เป็นชมพู่นะครับ <laughs> ยังไม่ตายเลยท่านผู้ชม ยิกยิกยิกอยู่ครับเดี๋ยวจัดการก่อนครับ นี่ครับ งับจนหน้าบิดหน้าเบี้ยวแล้วยังไม่ตายคือ <laughs> นี่มาหนึ่งแต้มแล้ว นะครับดูคะน้านี้มั่ง เนี่ยดักเลาะๆนี่ครับแล้วก็ ไปฝั่งนี้ครับ นี่ ได้ตัวอีกแล้ว เชือกก่อนครับ นี่ <laughs> หอยกาบนะครับ พุกเล็ก ดูหลังนี้ครับ คลิปที่แล้วจะเป็นชมพู่ กับไมรันครับ เนี่ย หนูมันอยู่เนาะ ดูดิมันเขียวเขียวอยู่ในรูเลย มาดูหลังนี้ครับ นี่ตายคารูสิครับอุ้ยไม่ตายยังไม่ตาย ดูรูยังใหญ่เลยหนูตัวแค่นี้ นี่ครับ หนูพุกรุ่นรุ่น หนูพุกรุ่นรุ่น มันไม่ใช่หนูพุกนะมันจะคล้ายๆหนูฝูงหนูตีนต่ำอะไรนะ ถ้าเป็นหนูพุกสีมันจะอย่างนะครับ ข้ามมาดูฝั่งนี้มั้ง หลังนี้ที่ใช้ชมพู่ก็ ปีที่แล้วไม่ลั่นครับ อันนี้ก็ไม่ลั่น เกาะนี้ขนาดนี้หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูทางนู้น นะครับ ลั่นอยู่แต่ขนอะไรเต็มเงี้ย เอ๊ะ ไม่ใช่ขน ไม่ใช่ขนหนูอะ นี่น่าจะเป็นนกนะท่านผู้ชมดูครับ นกครับ นกอะไรวะเนี่ย ลอยมากินหอยแน่เลย เนี่ยกินหอยไม่ได้ครับ หอยยังอยู่ แล้วหนูก็ไม่มากินหอยนะ ดูดิ ทางมันเดินนะ โอ้โห เก็บก่อนครับ ดูขนาดนี้ ไม่ลั่นท่านผู้ชมเอ้ย ดูดิ ดูทางมันเดินอะ ดีเลยนะครับ แต่ไม่ลั่น นี่ดูดิ แบบว่า โอ้โห รอยกัดนี่แบบดีๆทั้งนั้นอะ ดูครับ เนี่ยเมื่อคืนนี้เลยเนี่ยเขียวๆเลยเนี่ย หญ้านี่กระบังจังเลยเนาะ <laughs> เนี่ยเราดูทางมันเดินไปแล้ว จะเจ๋อจำๆทั้งนั้นอะ เนี่ยตอนที่ผมมาดักมันก็ยังไม่มีเลย นี่ยังขุยเปียกๆอยู่เลยครับ อันนี้กลับดึงไปข้างในแล้ว นู่นครับเห็นตัวดำๆ นี่ ไซส์นี้เลยครับ หนูนาเนี่ย ไม่ใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้ว นี่ กระดูกกำลังกรอบครับ <laughs> แต่เราเดินย้อน นี่นะไม่ได้ย้อนนะ ก็เมื่อกี้มานี่แล้วเราก็ต้องไปนี่ นู่นนะ นะครับ ดูทางมันเลยท่านผู้ชม นี่ครับ จะดูตัวหนูครับที่ติดอะ <laughs> โอ้โห นี่ครับ ตัวแม่มันก็น่าจะอยู่ดักนี้ดักติดกันเลยครับ นี่กลับเข้าไปในรูครับ นี่ โดนอีกแล้ว นี่ ชมพู่เก่ายังเหลือเลยจากคลิปที่แล้วอะ ชมพู่เน่าเลยครับ ดูทางมันเนี่ยมันเดินเห็นนะ เพิ่มมาอีกสองครับ <laughs> เหลืออีก ใกล้จะหมดแล้วท่านผู้ชมเหลือไม่กี่หลังแล้วครับ เนี่ยดูดิดูขุยจะกลับนี่ได้อีกแล้วนู่น นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนครับ โอ้โห นี่ ได้ผลครับหอยกาบครับเอามาปราบ คลิปที่แล้วเป็นชมพู่ ตัวแข็งโกะเลย สายนี้ทั้งนั้นเลยครับนะ ป่าเนี่ย ไป โอ้เมื่อวานไม่ได้ดักไว้ตาย เดินมองผ่านครับ หลังนี้ไม่ลั่น นี่ก็ไม่ลั่นท่านผู้ชม โอ้ ดูเลยมันกัดกันทางมันแปะเลยนะ หนูตัวไม่โตครับ แต่นี้อีแปะใครไม่รู้ผมเจอแถวๆตรงนี้แหละ เจอแล้วก็เอามาดักซ้ำเลยครับ เนี่ย รอยมันเดินทับกอหญ้าไปโอ้โห เห็นไหมครับ ทางเนี่ย โอ้ นี่ครับ ดูขี้มันเนี่ย เม็ดแค่เนี้ย นี่ น่าเดินมีตัวเนาะ นี่โดนหลังนี้ไปแล้ว ลั่นครับ ก็ดักห่างกันแค่นี้กันเนี่ย ดักอยู่ฝั่งนี้ นี่ลั่นท่านผู้ชม ดูทางมันเดินนี่เลื่อมมับเลยนะ นี่ครับ เนี่ยไปเป็นโม่งเป็นโม่งเลยดู เหมือนมันเอาหางถู กวาดทางไปด้วยครับ โอ้ เนี่ย ดูดิ เห็นไหม มันเดินยังไงครับ หุดละซ้ำช้ำ ดูฝั่งนี้ครับ แต่ผมเห็นเขาก็เอากองข้าวมาอ่อยไว้นะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยอันนี้ก็กัดเมื่อคืนนี้เลยเนี่ย แต่เขาเอากองข้าวมาอ่อยหนูมันก็กินไม่หมดนะ โอ้ยดู เนี่ย เมื่อคืนนี้นะครับแต่ไม่ได้ดักไว้ฝั่งนู้นไม่รู้จะเข้าเปล่า เนี่ยเห็นไหมเขาเอาข้าวเปลือกมาอ่อยไว้ครับ เนี่ยมันก็ไม่กินไม่หมดนะ เนี่ย ยังเหลือเป็นเม็ดอยู่เลยครับ เนี่ยดักไว้นี่เนี่ย ไม่ลั่น เอ๊ะ ได้เหยื่อหมดครับโอ้โหดูดิ เนี่ยเห็นไหมเขาเอากองข้าวมาอ้อยไว้ เฮ้ย ไม่ลั่นเฉย ไปหมดแล้วครับ นี่เสียดายเกาะนี้เนาะ เมื่อวานมาดักมันรอยกัดมันไม่เยอะขนาดนี้เราผมก็ไม่มั่นใจครับ โอ้ยยอดมาละ อ่อมใส่หนูเลยท่านผู้ชมเอ้ย ขมอำลำเลยครับ ไป กลับไปที่รถครับ แต้มครับ ขอนั่งเลยท่านผู้ชมไหม ปวดขาครับ นี่1 2 3ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยครับ 4 5 6 7 ตัวครับ ไซส์ไม่โตนะท่านผู้ชมไซส์ขนาดนี้เลยครับ คลิปที่แล้วเป็นเหยื่อชมพู่ คลิปนี้ใช้หอยกาบมาดักครับ นี่ ไป เดี๋ยวขอ ลาเลยแล้วกันครับเพราะว่าต้องไปทำงานต่อครับแต่กิ่งพุทรา ของก็ไม่ได้ขายท่านผู้ชมเฮ้ยช่วงเนี้ย โรคหลาก็กำลังระบาด มันคงไม่มาระบาดกับหนูแล้วเนาะ <laughs> ไป เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ติดตามก็ด้วยครับสวัสดีครับ เสียงร้องท่านผู้ชมยังไม่ตายครับ